คุณเคยสงสัยกันหรือไม่คะ ว่าในห้องสมุดเราจะพบกับอะไรบ้าง เพียงก้าวเข้ามา คุณจะพบกับภาษาที่ยังมีชีวิต วรรณกรรมที่สะท้อนจิตใจผู้คน และวัฒนธรรมที่บอกเล่าเรื่องราวสังคมไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ห้องสมุดจึงเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ และหนึ่งในขุมทรัพย์นั้นก็คือ ขุนช้างขุนแผน วรรณคดีเสภาอันเลื่องชื่อ ที่ไม่ได้บอกเล่าเพียงเรื่องราวความรักสามเศร้าอันซับซ้อน แต่ยังบันทึกภาพสังคมไทยเอาไว้อย่างละเมียดละไม ทุกถ้อยคำ ทุกท่อนกลอน เต็มไปด้วยพลังภาษาที่สละสลวยและลึกซึ้ง บทเสภาที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทย พ่อเจ้าเขาก็ตายไปนานแล้ว ลูกแก้วจงโปรดแกเสียก่อน บวชสักสองพรรษาอย่าอาวรณ์ สึกมาแม่จะผ่อนให้มีเมีย
จากบทเสภาข้างต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าการบวชพระถือเป็นการทดแทนพระคุณพ่อแม่ และเป็นการทำบุญอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับแล้ว สังคมไทยจึงให้คุณค่ากับการบวชลูกชาย ว่าเป็นบุญกุศลใหญ่ แม้ว่าปัจจุบันคนจำนวนมากอาจจะบวชเพียงระยะเวลาสั้นๆ ไม่ถึงสองพรรษา แต่แก่นแท้ของการบวชก็ยังคงคล้ายกันนะคะ
ตัวอย่างบทเสภาที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์หรือความเชื่อ ยันต์นารายณ์แผงฤทธิ์ปิดศีสา เอายันราชะปะพื้นล่าง ยันต์นารายณ์ฉีกอกปกปิดกลาง ลงยันต์นางพระธรณีที่พื้นดิน
พระนารายณ์คือพลังปกป้อง อาจแทนด้วยสติและเหตุผลที่ช่วยคุ้มครองเรา นางพระธรณีคือรากฐานของชีวิต คือการยืนอยู่บนความจริง ความเรียบง่าย และไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง ซึ่งในปัจจุบันนะคะ คนไทยก็ยังเชื่อเรื่องยันต์ แล้วก็ยังมีการสักยันต์หรือว่าเป็นผ้ายันต์อยู่นั่นเองค่ะ
จากบทเสภาทำให้เราเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่แม้เวลาจะล่วงเลยนับร้อยปี แต่เรายังสัมผัสได้ถึงทุกวันนี้ ทุกครั้งที่หยิบวรรณกรรมไทยขึ้นมา เราไม่ได้เพียงเปิดหน้าหนังสือ หากแต่เรายังได้เปิดหัวใจของบรรพชน ขุนช้างขุนแผนจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวความรัก แต่คือกระจกสะท้อนวิถีและวัฒนธรรมไทยที่ยังส่องประกายอยู่ในตัวเรา หากคุณได้ลองอ่านสักครั้ง คุณจะค้นพบว่าเรื่องเล่าที่เก่าแก่หลายร้อยปีนั้น ยังสามารถพูดกับหัวใจของคุณได้อย่างลึกซึ้งเกินกว่าที่คิด